แล้วก็ Riam เห็นที่บ้านของ Riam มีแป้งนะคะ เป็นแป้งเย็น แป้งเย็นอันนี้ของแม่นะคะ ไปเห็นอยู่ในห้องน้ำ เราก็จะนี่ หมุนแบบนี้ เปิด แล้วก็เท วิธีทาแป้งนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับความร้อน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อน ร้อนมากๆ จนนักเรียนหลายๆคนนะคะบอกว่าความจริงแล้วประเทศไทยมีสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก และฤดูร้อนมากๆนะคะ แต่ความจริงก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ แต่ตอนที่ Riam เรียนมาในหนังสือ ฤดูของประเทศไทยมีสามฤดู มีฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝนนะคะ แต่ตอนนี้ก็แทบจะจำไม่ได้แล้วว่าฤดูหนาวเป็นแบบไหน เพราะหนึ่งปีรู้สึกหนาวแค่ประมาณหนึ่งวัน สองวัน สามวัน หรือบางปีก็ไม่รู้สึกหนาวเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีฤดูหนาวอยู่หรือเปล่าประเทศไทย Riam เชื่อว่าคนไทยทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความร้อน เราอยู่ในประเทศที่มีฤดูร้อนที่ยาวนานมาก อากาศประเทศไทยหลายๆคนมาก็บอกว่าร้อน ร้อนมาก ร้อนจะแย่อยู่แล้ว แต่สำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่มาตลอด เรามีวิธีการจัดการกับความร้อนยังไง เอ๊ะ หรือว่าคนไทยเคยชินแล้ว ชินกับอากาศร้อน ก็เลยโอเค ร้อน สามสิบ องศา สี่สิบ องศา คนไทยก็ยังโอเคอยู่ จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ Riam ก็จะมาบอกนะคะ วิธีคลายร้อนของคนไทย คำว่าคลาย คลายก็คือการทำให้เบาบางลง อย่างเช่น บางคนทำงานเครียด เครียดนะคะ ก็จะเล่นเกมคลายเครียด ก็คือทำให้ความเครียดน้อยลง หรือมีเชือก แล้วก็ผูกเชือกไว้แบบนี้ ผูกเชือกไว้แน่นๆ ผูกเชือกไว้แน่นมากๆ เราก็จะคลายเชือก คลายเชือก หรือคำนี้ใช้เขียนในหนังสือเกี่ยวกับความรักที่บอกว่า ฉันรักเธอมาก ไม่มีวันคลายรักจากเธอ ก็คือรักมาก รักเหมือนเดิม ไม่ได้ทำให้รักน้อยลง นี่คือตัวอย่างคำว่าคลายนะคะ มีคำว่าคลายร้อน ทำให้ความร้อนน้อยลง อากาศเย็นสบายมากขึ้น คลายเครียด เครียดมากๆ ทำให้ความเครียดน้อยลง รู้สึกสบายมากขึ้น ผูกเชือก มัดเชือกไว้ ก็คลายเชือก และฉันจะไม่คลายรักเธอ จะรักเธอเหมือนเดิม รักมากๆเหมือนเดิม ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับการคลายร้อน คนไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความร้อน ประเทศอื่นอาจจะร้อนกว่านี้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เรามาดูภูมิปัญญาของคนไทย ว่าคนไทยทำอะไรบ้างเพื่อเป็นการคลายร้อน และยังใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการสร้างบ้านที่ลมสามารถพัดเข้ามาและถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ บ้านของคนไทยสมัยก่อนทำด้วยไม้ และไม้ก็จะไม่ได้เก็บความร้อนนะคะ ไม่เหมือนปูนซีเมนต์แบบนี้ ไม้ก็จะระบายอากาศได้ดี ไม้ก็ยังมีช่องเล็กๆ ให้อากาศพัดเข้ามา และพัดออกไป เราเรียกว่าถ่ายเทอากาศได้ดี ก็คือเข้ามาออกไป เข้ามาออกไป ถ่ายเทอากาศได้ดี เวลาที่อากาศร้อนแต่ร้อนไม่มาก คนไทยก็จะเปิดหน้าต่าง เปิดประตูให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ และอากาศก็จะเย็นลง เป็นการคลายร้อนแบบที่ความร้อนไม่มาก ก็จะทำได้แล้วก็รู้สึกเย็นมากขึ้นค่ะ ต่อไปข้อที่สอง สวมใส่เสื้อผ้า สีอ่อนๆ ที่ Riam ใส่อยู่นะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าสีอ่อน สีขาว สีน้ำตาลอ่อน สีชมพู สีเหลือง ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆนะคะ สีเข้มก็คือสีน้ำเงิน สีดำ ในประเทศไทย คนไทยจะซักเสื้อผ้า เอาผ้าไปซักในน้ำ แล้วก็ล้าง เอาเสื้อผ้าขึ้นมาตากแดดนะคะ มีแสงแดดจากพระอาทิตย์ที่ร้อนๆ เราก็เอาเสื้อผ้ามาตากแดด Riam สังเกตว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าสีเข้ม เสื้อผ้าสีดำนะคะ ตากแดดไว้ มันจะมีควันขึ้นนะคะ ควันจากความร้อนขึ้นถ้าเกิดวันนั้นแดดแรงมาก ทำให้ Riam รู้ทันทีว่าสีที่ดูดความร้อนเข้าไปมากที่สุดคือสีเข้ม โดยเฉพาะสีดำที่ดำมากๆ เวลาที่เราใส่เสื้อผ้าสีดำ สีดำจะดูดแสงเข้ามา แล้วจะทำให้เรารู้สึกร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันที่อากาศร้อน แล้วเราต้องออกไปข้างนอก ไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง เราก็ต้องใส่เสื้อผ้าสีอ่อนจะดีมากกว่าเสื้อผ้าสีเข้มนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามคือ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆ หรือว่าจิบน้ำบ่อยๆนะคะ จิบน้ำก็คือการดื่มน้ำทีละน้อยๆ น้อยๆ แต่ว่าดื่มบ่อยๆ แบบนี้คือจิบน้ำ จิบน้ำ แบบนี้คือดื่มน้ำ แต่ถ้าดื่มแบบเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ แบบเร็วๆ เราจะเรียกว่า กระดก กระดกน้ำนะคะ จิบ ดื่ม กระดก Riam บอกว่าให้จิบน้ำนะคะ หรือว่าดื่มน้ำบ่อยๆ เวลาที่อากาศร้อน เพราะว่าร้อนแล้วเหงื่อออกนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเสียน้ำไปเยอะ เราก็ดื่มเข้าไปจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลง ความร้อนลดลง และทำให้ร่างกายของเราไม่ขาดน้ำด้วยนะคะ ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆค่ะ ข้อที่สี่ ทานผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น คำว่าฤทธิ์ Riam เคยพูดไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ Riam พูดถึงยา ถึงประเทศไทยจะมีอากาศร้อน แต่ข้อดีของประเทศไทยก็มีผลไม้ให้กินเยอะค่ะ โดยเฉพาะผลไม้ที่กินกันในฤดูร้อน ก็จะมีแตงโม สับปะรด สองอย่างนี้ถ้าเกิดเอาไปแช่ตู้เย็นทำให้ผลไม้เย็นนะคะ เอามากิน เราก็จะรู้สึกสดชื่น สดชื่นมากๆนะคะ นอกจากแตงโม สับปะรดแล้วก็ยังมีแก้วมังกร ชมพู่ แคนตาลูป ในร้านขายผลไม้ข้างทางนะคะ ในประเทศไทยจะมีหลายๆที่นะคะ ที่มีรถขายผลไม้ และเป็นผลไม้ที่ถูกแช่ให้เย็นแล้วนะคะ ได้กินแล้วก็รู้สึกสดชื่นและราคาไม่แพงนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เครื่องดื่มเย็นๆ อาจจะเป็นน้ำปั่นแตงโม น้ำปั่นสับปะรด น้ำปั่นผลไม้รวม หรือจะเป็นชาไทยเย็น ชาเขียวเย็น เครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งนะคะ นักเรียนที่มาจากประเทศที่อากาศหนาวอยู่แล้ว ก็อาจจะเคยตกใจที่เห็นคนไทย ดื่มเครื่องดื่มบางอย่างแล้วใส่น้ำแข็งเข้าไปนะคะ และคิดว่ารสชาติจะเปลี่ยน แต่คนไทยค่อนข้างที่จะเคยชินกับการดื่มเครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งเข้าไป ทำให้มีความรู้สึกเย็นและสดชื่นมากขึ้นนะคะ รวมถึงกาแฟด้วยนะคะ คนไทยเนี่ยจะกินกาแฟเย็นมากกว่ากาแฟร้อน ด้วยสภาพอากาศแบบนี้นะคะ เราก็ทานกาแฟร้อนแล้วก็รู้สึกร้อนมากขึ้นค่ะ แต่ว่าเราก็อยากดื่มกาแฟอยู่ดี เราก็เลยต้องเอากาแฟมาใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ดื่มเป็นกาแฟเย็นค่ะ แต่ว่า Riam ก็ไม่ได้แนะนำให้ดื่มกาแฟหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ในช่วงที่อากาศร้อน เพราะว่าแอลกอฮอล์และกาแฟมีฤทธิ์ร้อน ทำให้รู้สึกร้อนมากขึ้นนะคะ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ด ก็คือการทำกิจกรรม ไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ เล่นน้ำตามคลอง ช่วงฤดูร้อนนะคะ จะเป็นช่วงที่เด็กนักเรียน ปิดเรียนฤดูร้อนประมาณ สองเดือน สามเดือนนะคะ ก็จะได้ยินข่าวทุกๆฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน และก็ไปทำกิจกรรมเล่นน้ำกับเพื่อนๆ หรือว่าผู้ปกครอง หรือผู้ปกครองพาไปเล่นน้ำนะคะ ทำให้เกิดสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นได้ก็คือเด็กจมน้ำ หรือว่ามีคนจมน้ำค่ะ ถ้าเลือกวิธีนี้ก็ต้องระวังตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบๆข้างด้วยนะคะ หรือว่ายน้ำไม่เป็น เราก็ใช้วิธีการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำบ่อยๆ และสิ่งที่ต้องระวังก็คือ เวลาที่เราอาบน้ำช่วงตอนกลางวัน ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ที่เราคิดว่าอากาศร้อน ร้อนมากเลย สิ่งที่ต้องระวังก็คือ เวลาที่คุณเปิดน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำ ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำที่อยู่ในท่อน้ำเนี่ย โดนแสงแดดส่อง แล้วมันเป็นน้ำที่ร้อนมาก ต้องระวัง ต้องเปิดน้ำให้น้ำร้อนเนี่ย ออกมาก่อนนะคะ ออกมาให้หมดก่อน เราถึงเอามือไปแตะดูน้ำว่า อ๋อ โอเค น้ำเย็นแล้ว แต่ไม่ใช่ ร้อนมาก ไม่ไหวแล้วจะอาบน้ำ แล้วก็เปิดน้ำใส่ตัวเองนะคะ น้ำร้อนลวกได้นะคะ ถ้าคุณเปิดก๊อกน้ำเพื่ออาบน้ำตอนกลางวันที่แดดร้อนๆ ต้องระวัง น้ำร้อนลวกนะคะ อ่า ร้อน ร้อนมากกว่าเดิมนะคะ และผิวหนัง ผิวแขน ผิวหน้า อาจจะเป็นแผลน้ำร้อนลวกนะคะ ต้องระวังมากๆ และการอาบน้ำของคนไทยก็มีอะไรที่พิเศษมากขึ้น เราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการสระผม การอาบน้ำที่พิเศษที่มีเฉพาะในเมืองร้อนนะคะ เราจะมียาสระผมที่ผสมอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเย็น เราเรียกว่ายาสระผมสูตรเย็น มีสบู่อาบน้ำ สบู่อาบน้ำสูตรเย็น อาจจะใส่เมนทอลหรืออะไรบางอย่างเข้าไปที่ทำให้เรารู้สึกเย็น อาบน้ำด้วยสบู่สูตรเย็น สระผมด้วยยาสระผมสูตรเย็น ทำให้รู้สึก สดชื่นมากขึ้น นักเรียนลองเข้าไปดูในเซเว่น โลตัส บิ๊กซี ร้านสะดวกซื้อต่างๆดูนะคะ จะมียาสระผมสบู่อาบน้ำสูตรเย็น ทั้งหมดนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนด้วยนะคะ แล้วก็ Riam เห็นที่บ้านของ Riam มีแป้งนะคะ เป็นแป้งเย็น แป้งเย็นอันนี้ของแม่นะคะ ไปเห็นอยู่ในห้องน้ำ เราก็จะ นี่ หมุนแบบนี้ เปิด แล้วก็เท วิธีทาแป้งนะ แล้วก็ ถูแบบนี้ อืม เอาฝ่ามือถูกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทา ร่างกายของเราในที่ที่เราอยากให้รู้สึกเย็น ทาคอนะคะ รู้สึกเย็น สำหรับบางคนเวลาที่อากาศร้อนมากๆนะคะ ก็จะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ อาบน้ำแบบที่ไม่ต้องเช็ดตัวนะคะ ไม่ต้องเช็ดตัว ทาแป้ง แล้วเราก็ อาจจะไม่ได้เอาฝ่ามือถูแป้งแบบนี้ เราก็จะเอา แป้งมาแล้วก็ใส่น้ำ หรือว่าตอนที่ตัวเปียกๆอยู่นะคะ เราจะเรียกว่าปะแป้ง ปะแป้ง อาบน้ำปะแป้ง หรือตอนที่เราเล่นสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการทาแป้งกันใช่ไหมคะ ทาแป้งเนี่ยเราจะทาแบบนี้ เราจะทาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นการปะแป้ง เราจะปะแป้งแบบนี้ นี่แบบนี้คือปะแป้ง อืม อาบน้ำปะแป้งนะคะ ทำให้เห็นว่ามีแป้งอยู่ที่หน้าจริงๆ มีแป้งอยู่ที่ตัวจริงๆนะคะ นี่อาบน้ำปะแป้ง นี่เล่นอะไรนะคะเนี่ย เล่นอะไรคะเนี่ย <laughs> นี่สงกรานต์แบบนี้ก็ปะแป้งได้นะคะ แต่เวลาที่เราเล่นสงกรานต์จริงๆเนี่ยในฤดูร้อนเราจะไม่ค่อยเอาแป้งเย็นไปปะคนอื่นหรือว่าไปทาคนอื่นนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบ เวลาที่เราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อแป้งที่จะเอาไปทาคนอื่น เอาไปปะคนอื่นนะคะ เราต้องดูว่ามันเป็น cooling powder หรือเปล่านะคะ มันเป็นแป้งเย็นหรือเปล่า บางคนเขาไม่ได้ชอบแป้งเย็น เขาก็อาจจะรู้สึกระคายเคืองได้นะคะ ถ้าระคายเคืองมากๆ ต้องไปหาหมอนะคะ ต่อไปข้อแปดค่ะ ผ้าเย็น มีใครรู้บ้างคะว่าประเทศไทยมีผ้าเย็นขาย เราเปิดตู้เย็นในร้านสะดวกซื้อนะคะ จะเห็นผ้าสีขาวๆ คือผ้าที่ถูกแช่ไว้ในตู้เย็น วิธีการก็คือเอาออกมาจากตู้เย็น ฉีกพลาสติกออก แล้วก็เอาผ้าเย็นมาเช็ดตามคอ เช็ดหน้านะคะ ให้รู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ Riam เห็นคนที่ใช้ผ้าเย็นเยอะๆ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการขับรถไกลๆ ขับรถตอนกลางวัน หรือตอนกลางคืนที่รู้สึกร้อนนะคะ แล้วก็อยากให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นมากขึ้น ก็จะแวะร้านสะดวกซื้อ ซื้อผ้าเย็นมาเช็ดหน้า เช็ดตัวนะคะ ให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นค่ะ ถ้าเรารู้สึกร้อนมาก แล้วอยู่ในที่ที่มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ และไม่มีพัดลม ไม่มีแอร์ ก็ซื้อผ้าเย็น แล้วก็เอาผ้าเย็นแช่ไว้ในถังน้ำแข็งเล็กๆได้ แล้วก็เอาออกมาใช้นะคะ เช็ดตัวเช็ดหน้าค่ะ ให้รู้สึกสดชื่น ให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ข้อที่เก้าก็คือการเปิดพัดลม เปิดแอร์ เปิดพัดลมเนี่ยเปิดได้นะคะ ถ้าอากาศร้อนไม่มาก ให้ลมพัดมาแล้วเรารู้สึกเย็นสบาย ได้รู้สึกเย็นมากขึ้น แต่เวลาที่อากาศร้อนแบบร้อนมากๆ การเปิดพัดลม คือสิ่งที่แย่มากนะคะ คือสิ่งที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกเย็นขึ้น แต่จะทำให้เรารู้สึกร้อนมากขึ้นนะคะ เป็นเหมือนไฟ ไฟที่เอามาโดนผิวหนังของเรา มาโดนผิวหน้าของเรานะคะ การเปิดพัดลมในช่วงเวลาที่อากาศร้อนแบบร้อนเกินไป จะทำให้แย่มากขึ้นนะคะ เราก็เลยอาจจะมีการ ดี ไอ วาย ที่เอากล่องหรืออะไรบางอย่างนะคะ มาใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำเย็นเข้าไป แล้วก็ให้พัดลมพัดน้ำเย็นนั้นมาหาเรา แต่ไม่ใช่เปิดพัดลมโดยตรงนะคะ ในเวลาที่อากาศร้อนมากเกินไป หรือบ้านใครมีแอร์นะคะ ก็เปิดแอร์ค่ะ อยู่ในห้องสบายๆ แต่ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าอากาศข้างนอกร้อนมาก และเราอยู่ในห้องที่เปิดแอร์เย็นตามที่เราต้องการ เวลาที่เราออกจากห้องไปสู่โลกความเป็นจริงนะคะ อาจจะทำให้เราไม่สบายได้ เพราะว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแบบที่เร็วมาก อยู่ในห้อง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา ออกไปข้างนอก สามสิบแปด สามสิบเก้า องศานะคะ อากาศเปลี่ยนเร็วมากเกินไปค่ะ จะทำให้ไม่สบายได้ง่ายๆนะคะ และก็จะทำให้เปลืองค่าไฟค่ะ ต้องจ่ายค่าไฟเยอะๆนะคะ แอร์ทำงานหนัก ยิ่งอากาศข้างนอกร้อนมากเท่าไหร่ แอร์ก็ยิ่งทำงานหนักมากเท่านั้น และต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ ก็คือการออกไปข้างนอกบ้านค่ะ ออกไปข้างนอกบ้านอาจจะเป็นออกไปอยู่ในสวนที่มีต้นไม้เยอะๆ การอยู่ใต้ร่มไม้จะทำให้รู้สึกดีขึ้น อากาศเย็นขึ้นนะคะ ต้องเป็นต้นไม้เยอะๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้ต้นเดียวแล้วเราไปอยู่ใต้ร่มอาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่ ต้องไปอยู่ในที่ที่ต้นไม้เยอะๆ แล้วเราก็ไปอยู่ใต้ร่มไม้ หรือถ้าไม่มีร่มไม้ เรามีบ้านอยู่ในเมือง เราก็ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าได้ ไปร้านกาแฟได้นะคะ เหมือนไปช่วยซื้อของให้พ่อค้าแม่ค้า ให้เขามีรายได้ แล้วก็ไปใช้แอร์ร่วมกันนะคะ ไปช่วยกันจ่ายค่าแอร์ให้เขาด้วยนะคะ และนี่คือ สิบ วิธีค่ะ ที่ทำให้คลายร้อนได้นะคะ ในประเทศที่มีความร้อนแบบนี้นะคะ เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วมาเจอกันกับ Riam ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครมีวิธีคลายร้อนดีๆ มาแนะนำเพื่อนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ Riam ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย